สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ โบนัสเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วชื่อว่า Bonus so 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 cute gamer นะ ทุกคนอย่าลืมไปติดตาม แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะ ขอโทษจริงๆ คือขี้เกียจลงคลิป แต่ว่าวันนี้อยากลงคลิปว่ามีปัญหาไหมเออมีปัญหาไหมอ่ะหลอกเล่นหลอกเล่นขอโทษขอโทษ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปเล่นอะไร เดี๋ยว เรามาคิดกันก่อน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน map แล้ว เราจะมาอธิบายว่า map นี้มันเล่นยังไง แต่ถ้าเราเคยให้ทุกคนดูแล้วก็ ขอไม่อธิบายแล้วกัน นี่ทุกคน นี่คือ map ที่เราจะเล่นกันนะ ก็คือ map longest answer win หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าชนะคำตอบที่ยาวที่สุด โอเคนะ เราจะเข้าไป ก็คือ map เนี้ยเราจะต้องถ้าเขาถามคำถามอะไร เราก็จะต้องตอบคำถามนั้นให้ยาวที่สุด ถ้าเราตอบสั้นลาวามันก็อาจจะทำให้เราตายก็ได้ เนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวเราเล่นให้ดูเดี๋ยวเราตาต่อไปนะ โอ้ my god ทุกคน ตอนนี้เรา win 18 ครั้ง <laughs> เราเยอะที่สุดในเซิร์ฟเลยเหรอ เดี๋ยวเรารอตาต่อไปนะ เดี๋ยวขอหยุดคลิป ทุกคนลืมบอกเลยตอนเนี้ยเราสำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือว่าคนที่โดนลาวากินแล้วก็ตาย เราสามารถมาดู watch player หรือว่าเราสามารถมาดูผู้เล่นก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น map มันเรียกว่าอะไรนะ ที่กระโดดแล้วกัน แล้วก็กระโดดขึ้นมาดูเพื่อนได้ นี่กระโดดขึ้นมาดูเพื่อน แล้วเราก็จะสามารถดูได้ว่าเพื่อนตอบว่าอะไร แค่นี้เอง แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นแบบนี้ก็จะบอกว่า ตรงนี้จะเป็นสีเขียวๆที่มันเป็นรูปเงินจะเป็นเงินแล้วก็จะเป็นโค้ด โค้ดอันนี้สามารถพิมพ์รหัสไปได้แล้ว เราจะได้เงินมั้ง เราก็ไม่เคยใช้โค้ดเหมือนกัน เริ่มตามใหม่แล้ว โอเคกำลังจะเริ่มตามใหม่ Money Rain ฝนเงิน เดี๋ยวเรามาเก็บเงินกันก่อน แล้วเงินตรงด้านสีเขียวอะ่ะ มันจะ แบบเพิ่มขึ้น ใช่ แล้วก็ฝั่งนี้ที่มันเขียนว่าโทรเราสามารถ เลือกผู้เล่นเสร็จแล้วก็เขียน skin สมมติว่าเราจะเลือกคนที่สองแล้วก็กด green skin เฮ้ยเดี๋ยว ชื่อสัตว์ที่มีเปลือก หอยทากแล้วกันแต่มันต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนเราชอบใช้ของแปล เราจะแปล เพราะว่า เราถนัดภาษาไทยมากกว่าภาษาอังกฤษ อ้าว เขียนผิด โอ้ยเขียนผิด <laughs> มัวแต่พูดอะโอ้ไม่มีสมาธิเลยเนี่ย ตั้งชื่อสิ่งที่จะเป็นงานแต่งงาน อะไรอะแต่เรารู้นะว่ามันคืออะไร แต่ว่า มันแปลยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันต้องตอบว่าแต่งงาน เอ้ย ตอบว่า wedding ดิ โอ้ย ตาย Google ทำให้เราตายช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่า โทเราจะเลือกคนที่สองแล้วก็ green skin นะ กดไป ไปดูคนนั้น นั่นไง คนนี้ คนเห็นคนที่ตัวเขียวๆไหม เนี่ย คนนั้นอะคนที่สามที่ตอบว่าสวิง ที่ตอบว่า S คือ <laughs> ตัวเขียวแล้ว เดี๋ยวเรามาแกล้งคนในแมปกันทุกคน เอาคนที่สามอะไรดี อะไรดี เอา wide body แล้วกัน ไหนไหนไหนคนนั้น น่าจะคนตรงกลางอะ <laughs> คนตรงกลาง อุ้ย ใครเนี่ยช่วยด้วย ช่วยด้วย สวยแล้วทุกคนเราเจอเพื่อน เอ้ย ตั้งชื่ออุปกรณ์ที่ยูทูบเบอร์ใช้ แป๊บนึงนะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้เกิดเหตุที่ผิดพลาด ก็คือเราเจอเพื่อน Name a type of dinosaur เราต้องตอบว่าไดโนเสาร์แล้วกันไดโนเสาร์อืมโอเคเกือบไม่รอด เพื่อนบอกว่า โอเค เพื่อนขอถ่ายด้วย อุ้ย อย่าลืมไปติดตามช่อง Anfield Gamer น่าจะชื่อว่า Anfield Gamer ชื่อช่องเพื่อน ชื่ออะไรบางอย่างที่คุณวาดได้ อะไรอะ The Rock <laughs> ลอง The Rock ดิ The Rock ไม่ได้อะช่วยด้วย ไม่ได้แงชื่อสิ่งที่คุณสามารถนั่งได้ ก็เก้าอี้สิครับ แชร์ ไม่แน่ใจว่าเราจะตอบถูกไหมเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่องก็ได้อยู่ แชร์ เพื่อนตอบไม่นะ เราถูกจำกัด <laughs> Name a color เดี๋ยวเราไปรอตาต่อไปนะทุกคน เดี๋ยวมาบอกกันว่า reward คืออ๋อแค่บินเราจะได้เงิน และ item ก็คือ เราก็ต้องซื้อ reward ก็ต้อง join group แล้วก็โค้ดซื้อไหนก็ได้ ถ้าเราซื้อตอนนี้เราซื้อสีน่าจะ neon pink มั้ง โอเคกำลังจะเริ่มตาต่อไปแล้ว เดี๋ยว เราไปเก็บเงินดีกว่า มานี่เลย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  โอเค เราจะเล่นอีกสองตาและคลิปนี้จะจบทันทีนะ ชื่อห้องในบ้าน ชื่อที่ยาวที่สุดคือ Master Bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่ กลัวจะพิมพ์ไม่ทัน ใช้ภาษาไทยเอาแล้วกัน ห้องนอนใหญ่ Master Bedroom ยิงเรานำแล้ว อ้าว เพื่อนไม่ตอบอ่ะ เพื่อนไม่ตอบ ทำไมใครบางคนถึงวิ่งหนี อันนี้เราต้องตอบว่า exercise มันคือคำที่ยาว ออกกำลังกาย โอเค exercise yes โอเค อะไรต่อ เนี่ยอะเกมคันคอนโซล อะไรอ่ะ ไม่รู้ PlayStation เหรอ ไม่รู้ เอาถูกเฉย PlayStation ถูกเฉย
ซื้อไก่ทอดห้าดาวกิน
Name a candy type ช็อกโกแลต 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 โอเค โอ้ yes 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 ชื่อส่วนของร่างกายบนใบหน้าของคุณ ปากแล้วกัน ปาก โอเค ปาก เรียบร้อย ตอนนี้ใครจะชนะกัน แน่นอนว่าต้องเป็นเราอยู่แล้ว ชื่อทางของการขนส่ง อะไรอ่ะ ไม่รู้ โอ้ยไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ โอเคมาอันใหม่ละ ชื่อเกมกระดาน top 50 chess แล้วกัน เอ้ยหรือหมากฮอตได้ปะหมากรุกกับหมากฮอต ไหนลองดิ ได้เปล่าวะ checker ได้เฉย <laughs> ได้เฉย ได้เฉยของหวานยอดนิยม ของหวานยอดนิยม แน่นอนว่าต้องเป็นช็อกโกแลต ต้องเป็นช็อกโกแลตนะ เมื่อกี้เสียงอะไร ขอถามว่าเสียงอะไร เมื่อกี้เสียง ถ้าทุกคนได้ยินนะ มันคือเสียงโซฟาครับ โอเค ช็อกโกแลต โอ้โห อยู่เท่ากันแล้ว ชื่อเครื่องมือ ชื่อเครื่องมืออะไรอะ อะไรอะ อะไรอะ ประแจ ประแจ โอเค ประแจ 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 มีเพื่อนมาดูเราด้วย ขอชื่อว่าอ้าน้องจังกะน้องแพ้อะโอ้โหอีกตาเดียว อีกตาเดียว เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อน อีกตาเดียวเพื่อน อีกตาเดียว จะไปนะ โอเค ชื่อกีฬาที่คุณชอบเล่น อเมริกาฟุตบอลได้ไหมอะ เพราะว่ามันยาวสุดแล้วอะ อเมริกาฟุตบอล เอาได้เฉย <laughs> ได้เฉย ได้เฉย เราไม่ได้ชอบแต่มันคืออเมริกาฟุตบอล Name a part of a car Wheel แล้วกัน จริงๆ เขียนภาษาอังกฤษได้แต่ว่าเรากดมาแล้วอะ กลัวไม่ทัน Wheel เพื่อนบอก Window เออ Window โอ้ยลืมเลยอะ โอ้ย Window แป๊บนึงนะทุกคน โอเค Window. Name a thing that can be found in a cave. อะไรอ่ะ มันหมายถึงอะไร ไม่เข้าใจ ไอไม่เข้าใจ มันคืออะไร ช่างมันเถอะ ชื่อไอศครีม ช็อกโกแลตไอศครีม ช็อกโกแลตไอศครีม โอเค ช็อกโกแลตเตอร์ ไอศกรีม อุ้ย เกือบพิมพ์ไม่ทัน เกือบพิมพ์ อ้าว Name an animal that lays egg. Chicken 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 ไก่ เราห้ามพลาด เราต้องทำให้ได้นะ Chicken chicken โอ้โห เพื่อนนำแล้วอ่ะ Fish เพื่อน อันนี้มัน longest Oh my god อีกบล็อกเดียว อีกบล็อกเดียว ชื่อร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดยอดนิยม แมคโดนัลด์แล้วกัน แมคโดนัลด์ โอเค แมคโดนัลด์ แมคโดนัลด์ Oh my god Oh my god ครึ่งตัวแล้ว โอ้ย เกือบแพ้ แพ้แน่ ชื่ออะไรบางอย่างที่อยู่ในปากของคุณ แบคทีเรีย แบคทีเรีย Oh my god โอเค ตาย โอเค ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Bonus So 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 Cute Gamer ด้วย แล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปทุกคลิป Sorry ที่ไม่ได้ลงคลิปตั้งนาน ขอโทษนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย